ยไฟมืดไปหมด
อืม
ลูกค้าก็เปิดประตูออกมาประตูเหล็กอะค่ะประตูเหล็กหอพักอะ
ค่ะ ตอนนั้นไปถึงประมาณกี่โมงคะคุณยู
ถึงสักประมาณตีสี่ประมาณตีสี่ตีห้าครับเพราะว่าน้องก็ต้องรายงานตัวประมาณ7-8 โมงเราต้องไปแต่งหน้าตอนเช้าตรู่เลย
อืม
ครับแล้วพอน้องเปิดประตูออกมานี่ก็ถามน้องว่าทำไม หอแล้วหอพักเขาไม่เปิดไฟอะไรเลยเหรอน้องก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่เพราะว่า เขาไม่เปิดอะไรเลยหนูลงมาหนูก็ต้องขออนุญาตเขานะคะว่าหนูลงมาแล้วหนูก็แจ้งเขาด้วยว่าเดี๋ยวจะมีช่างแต่งหน้ามาแต่งอ่ะอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บ
อืม
เราก็ถามน้องเขาว่าอ้าวแล้วรถยนต์จอดตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ
น้องก็บอกมาจอดในหอได้เลย เขาบอกเขาแจ้งให้เจ้าของหอพักทราบแล้ว โอเคก็เอาไปจอดแล้วพอเราเดินเราของลงจากรถเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บหันไปอีกทีนึง
ค่ะ
คุณป้าเนี่ยค่ะคุณป้าเจ้าของหอเนี่ยค่ะยืนดักอยู่ที่บันไดแล้ว
ค่ะ อืม
ดักยืนรออยู่เลยยืนเท้าเซลรอเลยแล้วไม่พูดอะไรนะคะเขาแค่มาถามว่า
ค่ะ
มาทำอะไร น้ำเสียงแบบไม่เป็นมิตรเลย
อืม ค่ะ
มาทำอะไร อ๋อหนูมาแต่งหน้าบัณฑิตค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมง ไม่อนุญาตให้เข้ามาแบบนี้นะอย่างเงี้ยอ๋อใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเสร็จค่ะแต่งหน้าเสร็จเลยเอาน้องเขาก็แจ้งแล้วนี่ใช่ไหมคะอะไรเงี้ย ใช่แจ้งแล้วแต่ไม่อนุญาตนะไม่อนุญาตให้ช่างขึ้นมาแบบนี้ โอเครีบแต่งค่ะแล้วรีบลงเลยอะไรเงี้ย เราก็รีบขึ้นไป ห้องน้องก็อยู่ชั้น2ค่ะตอนรู้สึกว่าชั้น2เป็นอาคารซ้ายมือของตึกแล้วก็ ขึ้นไปชั้น2เขาก็เดินไปส่งนะครับเขาเดินตามหลังพวกโยมมาเลยนะ
ค่ะค่ะ
เดินตามหลังพวกโยมมาเลยเดินตามติดๆมาเลยแล้วก็แบบส่งเสร็จปุ๊บทุกคนเข้าห้อง
อืม
เขาก็ยืนรอหน้าประตูแล้วก็บอกว่าแล้วเราก็ปิดประตูเขาบอกว่า ต้องเสร็จนะอย่าอยู่นานนะอย่างเงี้ยอ้าวโอเคเราแต่งหน้าลูกค้าคนเดียวเราใช้เวลาไม่นานอยู่แล้วแล้วปุ๊บ
ค่ะ
เราบอกเขาว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงแต่กำลังแต่งหน้าลูกค้าอยู่ เดชะบุญค่ะแต่งหน้าบริเป็นช่างเป็นคนแต่งหน้าเร็วแล้วก็เสร็จเร็วทุกอย่างเสร็จลูกค้าพอดีเลย เขาเปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
เปิดประตูเข้ามาโดยที่ไม่เคาะไม่ขออนุญาตอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเปิดประตูมาออกไป ออกไปเลยทำตัวเป็นฆาตกรทำตัวเป็นพวกบุกรุกพวกมึงเนี่ยเข้ามาได้ยังไง กูไม่ได้ให้อยู่นานขนาดนี้ ออกไปเลยออกไปอย่างเงี้ย เอ้า
คุณยู
คุณป้าไม่ได้บอกคุณป้าแล้วว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงไม่รู้
อืม
กูไม่รู้กูจำอะไรไม่ได้ไม่ต้องมาพูดกับกูเอาของขอพวกมึงออกไปอย่างนี้เลยนะแบบฮะ จะไม่ให้ตอนแรกจะไม่ให้โยเอาของพวกโยออกด้วยนะคะเขาบอกให้ออกไปแต่ตัวเลยไม่ต้องออกไปเลยพวกมึงออกไปให้หมด
เหรอคะ
ออกไปให้หมดแล้วน้องที่เป็นลูกค้าค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาก็บอกคุณป้าหนูแจ้งคุณป้าแล้วนะคะว่าหน
อืมู
มีช่างแต่งหน้ามา แล้วแบบหนูแล้วตรงนี้หนูเช่าไว้2 วัน แล้วมีช่างแต่งหน้ามาทั้ง2 วันเลย
อืม
ระหว่างนั้นโยก็เก็บของกันค่ะแล้วก็รีบเก็บของแล้วก็เข็นกระเป๋าออกกันเพราะมีช่างหน้าหนึ่งคนช่างผมหนึ่งคนเป็นกระเทยทั้งหมดตัวโยเองก็เป็นกระเทยแล้วก็พี่ช่างผมก็เป็นกระเทยแล้วแบบ <coughs> เดินเข็นกระเป๋ามาเขาก็เดินด่าตามหลังมาเลยว่าไม่อนุญาตนะคะมาแบบนี้ได้ยังไง บุกรุกทำตัวไม่มีมารยาทจะมาลองดีฉันเหรอ พวกหล่อนจะมาลองดีกับฉันใช่ไหมฉันบอกเลยว่าจะไม่อนุญาตไม่อนุญาตก็ขึ้นกันมาอยู่ได้เอ้า แล้วก่อนหน้านี้ก็ขอแล้วขออนุญาตแล้วเดินด่ากันมาค่ะเดินโยก็ด่าเขาโยก็ด่าเขาแล้วก็เริ่มใช้แบบ มึงอยากลองดีกับกูเหรอเขาเริ่มขึ้นมึงกูนี่ก็ด่าเขากลับเหมือนกันค่ะ
อืม
ไปมึงอยากลองดีกับกูเหมือนกันเหรอกูไปทำอะไรให้มึงคะกูมาแต่งหน้าให้ลูกค้ามึงลูกค้ามึงอ่ะ ตรงที่พักห้องพักเอาไว้เพราะมันเป็นห้องพักรายวันค่ะ
อ
มันแยกโซนออกมาจากหอพัก
ืม
<coughs> แล้วแบบอ้าวกูไปทำอะไรให้ลูกค้ากูไปทำอะไรให้มึงคะมึงมายืนชี้หน้าด่ากูตั้งแต่บนห้องแล้ว คือโยกับเขาก็ด่ากันลงมาทางบันไดนะคะเดินลงกันมาตลอดเลยดงแล้วว่าไปค่ะมึงอยากมีอะไรเดี๋ยวมึงมาคุยกับกูในห้องมึงมาคุยกับกูในห้องมึงมาเลยค่ะแล้วเรื่องอะไรโยต้องเข้าไปใช่ไหมคะเพราะเป็นที่ของเขา
ค่ะ
แล้วถ้าโยเข้าไปเดี๋ยวเขาหาว่าโยเข้าไปทำร้ายทรัพย์สินเขาเข้าไปจะพยายามฆ่าเขาเข้าไปจะพยายามทำร้ายร่างกายเขาเข้าไปปล้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถแจ้งโยได้หมด
ค่ะ
ก็สามารถฟ้องสามารถอะไรโยได้อยู่โยก็ไม่เข้าไปบอกมาค่ะคือเขาก็พยายามพูดอย่างนี้เลยค่ะว่ามาค่ะมาค่ะมึงมาในห้องนี่มามึงมาคุยกูในห้องมาเลยมามึงอยากลองดีกับกูมึงมาเลยมาเขาพยายามเรียกโยอ่ะกับช่างผมอ่ะให้เข้าไปในห้องค่ะแต่ละคนไม่เข้า
ค่ะ เป็นอีกห้องหนึ่งเหรอคะ
อะไรนะคะ
มันเป็นอีกห้องหนึ่งเหรอคะคุณโย
เป็นห้องด้านล่างเลยค่ะเป็นห้องสำนักงานเหมือนห้องแบบเรียกืให้คนเข้าไปเซ็นสัญญาเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องเหมือนออฟฟิศเล็กๆของเขาด้านล่างตึกอะค่ะ
อ ม ค่ะ อืม
ใช่ <coughs> คือตอนนั้นคือด่ากันลงมาตลอดทางเลยค่ะโยก็ใช้คำหยาบเขาก็ใช้คำหยาบเหมือนกันเพราะ
ค่ะ อืม
เราก็ ไม่ได้ยืนนิ่งให้เขาด่าค่ะเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เขาด่าเราใช้คำพูดแบบถึงบุปการีเราคนพ่อคนแม่ไม่สั่งสอนอีพวกสารเลวทำตัวบุกรุกหอชาวบ้าน อีพวกเนี้ย กูไม่อนุญาตมึงขึ้นมาทำไม ด่าเขาด่าสารพัดอ่ะโยก็ด่าเขาสารพัดเหมือนกันใช้คำเขาใช้คำหยาบโลนโยก็ใช้คำหยาบโลนของเขาเหมือนกันเขาพยายามหลอกล่อเราให้เข้าไปในห้องนั้นเราก็ไม่เข้าแต่พอเราไม่เข้าปุ๊บรู้ไหมคะว่าเขาทำยังไง
อืม ค่ะ อืม ทำยังไงคะคุณโย
เขาวิ่งออกไปหน้าประตูค่ะแล้วเอากุญแจแม่กุญแจล็อกประตูค่ะไปปิดประตูแล้วจะล็อกประตูแล้วเพื่อนโยที่เป็นช่างผมอะค่ะ คือรถยนต์ที่เอามาจอดในหอเขาอะค่ะตรงลานน้ำพุด้านหน้าค่ะ
อืม
วิ่งไปแย่งวิ่งเปิดประตูวิ่งไปแบบกระชากประตูค่ะเปิดประตูเพราะเขาจะปิดประตูแล้วเขาจะล็อก
อืม
เขาจะเอาแม่กุญแจล็อกประตูไม่ให้เราออกค่ะแล้วแบบอ้าวทำอย่างนี้ได้ไงแล้วเพื่อนโยอีกคนนึงทำอย่างนี้ได้ไง ที่เป็นช่างผมอะนะคะมึงทำอย่างนี้ได้ไงมึงกักขังหน่วงเหนี่ยวกูนะมึงทำแบบเนี้ย
ค่ะ
กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรมึงพวกมึงบุกรุกที่กูพวกมึงพยายามบุกรุกที่กูพยายามเข้ามาในที่กูทำไม อะไรอย่างเงี้ยเอ้า
อืม
บุกรุกยังไงวะ กูก็เข้ามาตามเราก็เข้ามาตามที่ลูกค้าเขาก็ติดต่อมาแล้วลูกค้าก็ขออนุญาตแล้วว่ามีรถมามีช่างแต่งหน้ามาและตอนที่เราขับรถเข้ามาเขาก็ยืนดูเราอยู่
อืม
แล้วเขาก็จะไปเอากุญแจล็อกเราก็ไปกระชากประตูออกแล้วให้เพื่อนช่างผมอะค่ะถอยรถออกเลยแล้วถอยรถออกไปตรงถนนด้านหน้าหอพักอะนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วโยก็ออกไปยืนด้านหน้าถนนเลยแล้วก็ ยืนด่ากับเขาตรงนั้นเลยค่ะเขาก็แบบเขาก็ยืนด่าโยโยก็ยืนด่าเขา
อืม
ด่ากันจนคือว่าคนรอบข้างตรงนั้นน่ะออกมามองหมดเขาก็ด่าเขาพยายามด่าโยว่าเป็นอีพวกบุกรุกอีฆาตกร
อืม
อีพวกทำผิดสังคมอีพวกผิดเพศอีพวกเนี้ยอีพวกวิกลจริตอีพวกอะไรเงี้ยเขาด่าแบบ ยามเหยียบด่าแบบเหยียบหัวเราได้เลยอ่ะแล้วโยก็แบบด้วยความโมโหแล้วก็ด่าก็เหมือนกันว่ามึงอีป้าโรคจิต
อืม
อีโรคจิตอีวิปริตมึงอ่ะไม่รู้เรื่องแล้วบ้างหรอว่าพวกกูมาทำอะไรพวกกูมาแต่งหน้าให้ลูกค้ามึงลูกค้ามึงอยู่หอพักนี้กูก็ต้องมาแต่งหน้าให้ลูกค้ามึงไหมไม่ใช่ว่าให้ลูกค้ามาแต่งหน้าข้างถังขยะหน้าหอพักมึงหรอแล้วเขาจะเช่าห้องทำไมห้องละ1,000 2,000 มึงมาด่ากูอย่างนี้มึงทำถูกหรอโยก็พูดด่าเขานะคะ
อืม อืม ค่ะ
ทำมึงอ่ะอีพวกวิกลจริตบุกรุกกูบุกรุกหอพักกูมึงอยากลองดีกับกูเหรอเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจมาเลยค่ะโยก็บอกมึงโทรมาเลยค่ะ
อืม
มึงโทรแจ้งตำรวจมาเลยเดี๋ยวกูยืนคุยกับตำรวจตรงนี้เลยมึงโทรมาเลยค่ะกูจะไม่กลับจนกว่าตำรวจจะมา
อืม
ไม่กลับกับเพื่อนสองคนโยก็ด่ากับมันสองคนนะคะด่าอยู่หน้าถนนพยานในเหตุการณ์นี้มีหลายคนค่ะมีบ้านฝั่งตรงข้ามก็เป็นพยานข้างตึกเขาก็เป็นพยานออกกันมาหมดทุกคนออกมามุงเยอะมาก
อืม
แล้วด่ากันไปด่ากันมาตำรวจมาค่ะ
อืม
ตำรวจมาโยก็ด่าเขาอีกเพราะเขาด่าไม่หยุดเลย เขามีหยุดไปพักนึงค่ะเพราะว่าเขาเอาตรงๆว่าเขาก็ด่าไม่ทันเหมือนกันเพราะโยก็อยากยืนชี้หน้าด่าเขาอยู่ว่าออกมาข้างหน้าค่ะเราก็หมั่นไส้แล้วน้อยเราอยากจะกระชากหัวเขาแล้วตบเขาสักแมตช์นึงอ่ะแบบหมั่นไส้สุดๆแล้วอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แบบยืนด่าเราแบบนั้นแล้วแบบขึงหน้าขึงตาใส่เราอีคนอีพวกบุกรุกอีฆาตกร อีพวกลักลอบอีพวกโจรทำตัวเป็นโจรทำตัวเป็นพวกบุกรุก จะเข้ามาทำไมมึงเข้ามาขโมยของอะไรในหอพักกูมึงเข้ามาบุกรุกแบบนี้กูแจ้งความมึงได้นะมึงจะเข้ามาฆ่ากูหรือเปล่ามึงจะเข้ามาลักทรัพย์สินกูหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยด่าแบบด่าจนเราเป็นฆาตกรเป็นโจรเป็นคนไม่ดีคนหนึ่งไปเลยอ่ะเราก็ไม่โอเค
อันนี้คุณ ก็แจ้งความไปที่ตรงสภ.ปากคลองปากเกร็ดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนึ่งอ่ะเรายังไม่ได้โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวแบบชัดเจนนะคะเราไม่ได้โดนกักขังเพราะเขาล็อกประตูไม่ทันเราไปแย่งประตูก่อนื
อา อ๋อ อ ม
ถ้าเขาล็อกประตูตอนนั้นน่ะเพราะว่าเห็นน้องกรณีวันนี้ไหมครับที่ว่าไปเป็นเจ้าของร้านชุดแล้วไปเอาชุดข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล็อกประตูแล้วเขาไม่ให้เราออกแล้วเขาไปแจ้งความ
อ๋อ อืม
ว่าเป็นบุกรุกแล้วน้องคนนี้ก็กลายเป็นโดนคดีบุกรุกไปเลยเพราะออกมาไม่ทัน
อืม
ทั้งที่ไม่ได้บุกรุกเพราะแค่ไปเอาถุงชุดร้านเช่าชุดของเขาเฉยๆเพราะลูกค้าตั้งไว้ที่ล็อบบี้ด้านล่างแล้วบอกให้มาเอา
อืม
แล้วถ้าเราวันนั้นเราไปแจ้งเขาไปแจ้งเราออกมาไม่ได้เราก็แจ้งไม่ได้เขาก็ไปแจ้งข้อหาบุกรุกอีกอย่างนึงผัวเขาเหมือนกับเป็นอดีตตำรวจหรือเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเขาพูดอย่างนี้ตลอดว่าผัวกูเป็นตำรวจนายผู้ใหญ่นะกูจัดการพวกมึงได้หมดแหละกูไม่กลัวหรอก
ของ อืม
นายผู้ใหญ่มึงเอามาเลยตำรวจทั้งโรงพักกูก็ไม่กลัว
อืม อืม
เขาพูดอย่างนี้เลยนะคะเขาขึงขังใส่เราแบบเขาขู่เอาแง่ข่มขู่ว่ามึงไปเอามาเลยตำรวจทั้งสอนอกูก็ไม่กลัว
อืม
มึงไปเอามาพวกมึงอะผิด มาบุกรุกหอพักกูได้ยังไงออกไปอย่างเงี้ยแบบไล่พวกโยแบบไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเอาตรงๆ
อืม
พูดกันตามชาวบ้านเลยไล่เหมือนหมูเหมือนหมาแล้วแบบ ขู่เราว่าตำรวจเป็นชั้นผู้ยงชั้นผู้ใหญ่แล้วเอาผัวตัวเองลงมาค่ะตอนที่ว่ายืนด่ากันอยู่นะคะตอนที่ตำรวจยังไม่มาเอาผัวตัวเองลงมาเอาลูกสาวตัวเองลงมา
แล้วเขาจัดการอะไรไหมคะสามีเขากับลูกเขาอะ
สามีเขาพูดคำเดียวว่า ไปเถอะคุณไปเถอะโยไม่ไปค่ะเมียมึงด่ากูขนาดนี้มึงจะให้กูไปได้ยังไงมึงเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอมึงก็จัดการเมียมึงสิ
อืม อืม
จัดการเมียมึงสิคะนั่นน่ะเมียมึงยืนด่ากูอยู่เมียมึงหาว่ากูเป็นฆาตกรเมียมึงหาว่ากูเป็นโจรเมียมึงหาว่ากูเป็นคนบุกรุกมึงก็ช่วยจัดการเมียมึงด้วยค่ะอันนี้คือคำที่โยพูดวันนั้นเลยนะคะ
อืม
เขาด่าเราแล้วผัวก็ลงมาผัวก็แบบปลอบประโลมเมียอยู่เลยค่ะยังกอดเมียยังแบบไปไปคุณไปซะเถอะคุณไปซะเถอะไม่ไปค่ะจะไปได้ยังไงด่าเราอยู่ขนาดเนี้ยเมียเขาเองยังไม่ละเลิกเลยอ่ะแล้วเราแบบโดนด่าแบบสาดเสียเทเสียแบบ จนเสียงานเสียการอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเค แล้วแบบพอตำรวจมาปุ๊บตำรวจก็กระซิบตำรวจมาปุ๊บตำรวจก็ไปพยายามไปคุยกับเขานะคะตำรวจสองคนเดินเข้าไปคุยกับเขา
ค่ะ
แล้ว ตำรวจคุยกับเขาเสร็จปุ๊บตำรวจเดินเข้ามาหาพวกโยแล้วก็มาคุยกับแบบ พี่ไปเถอะ
อืม
หอพักเนี้ยหลายครั้งแล้ว ผมเหนื่อยผมสัปดาห์หนึ่ง 4-5 หนผมเหนื่อยมาก ตัวหลายครั้งแล้วทำไมพี่ไม่จัดการล่ะคะ
อืม
ปัญหาแบบนี้มันซ้ำซากคาราคาซังขนาดไหน
แล้วตำรวจว่าไงบ้างคะ
ตำรวจบอกแค่ว่าพี่ไปซะเถอะหอพักเนี้ยหลายครั้งแล้ว ผมก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเหมือนกันเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
พอแล้วตำรวจเขาพูดแล้วท้ายสุดแล้วคุณโยแยกย้ายกับเขาจบยังไงบ้างคะวันนั้น
จบยังไงล่ะคะจบตรงที่ว่าผัวเขาลากเขาเข้าห้องค่ะ
อืม
คือกว่าจะลากเมียตัวเองเข้าห้องอ่ะประมาณ20นาทีได้นะคะแต่ด่ากันมาก่อนหน้านั้นประมาณ30นาทีครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้ค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เราจบจากเหตุการณ์นั้นน่ะหลังจากที่เราด่ากับเจ้าของหอพักแล้วอะเราได้มีการไปพูดคุยกับทางด้านของน้องที่เรามาแต่งหน้าให้ไหมคะเพราะว่า น้องเขาเองเขาก็มาเช่ารายวันเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
อันนี้ส่วนน้องส่วนของน้องที่เป็นลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องก็มาขอโทษโยว่าขอโทษด้วยนะคะพี่โยที่ว่าทำให้เป็นเรื่องเดือดร้อนขนาดนี้หนูไม่คิดว่ามันเป็นขนาดนี้
อืม
น้องเขาเช่าเอาไว้2วันค่ะสุดท้ายคือจ่ายเงินครบหมดแล้วรู้สึกว่าเป็นวันละคืนละ
อืม อืม
1,500 หรือ 2,000 นี่แหละค่ะจำไม่ได้แต่สภาพห้องคือโทรมโสมมสกปรกแอร์เหม็นฝุ่นเยอะเบาะเตียงเปื่อยหมดแล้วครับเตียงมันเป็นน็อกดาวน์อะค่ะแล้วแบบเปื่อยๆคือนั่งก็ยังโยกแหละคือโยนั่งไม่ได้นะคะเตียงนั่งคือหักแน่นอนเพราะโย90กิโล
อืม อืม อืม
แล้ว ต้องเอาเก้าอี้ต่างหากมานั่งแต่งหน้ากันแล้วแบบในห้องคือห้องน้ำก็เหม็นคือเอาตรงๆว่าที่เขาโปรโมทไม่ตรงปกเลยสักอย่างหนึ่งและน้องลูกค้ายังพูดเองว่าห้องที่จองมาไม่ตรงปกเลยในราคาที่แพงมากก็คือ
อืม
1,500 หรือ 2,000 ประมาณนี้ค่ะ
อืม
จองมา2วันแล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บน้องก็ทักมาขอโทษโยเพราะว่าน้องก็ต้องแต่งหน้ากับโยอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะวันมันมีซ้อมใหญ่กับรับจริง
อืมอืม
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บน้องเขาแคนเซิลวันอีกวันหนึ่งเลยค่ะเท่ากับว่าน้องเขาเสียเงินเปล่า
แล้วน้องเขายังอยู่ที่หอพักนั้นไหมคะหรือว่าไปอีกที่หนึ่ง
น้องเขาพออีกวันหนึ่งอะค่ะวันรับจริงน้องเขาไปอีกที่หนึ่งใกล้ๆกับบริเวณนั้นนะคะ
ค่ะ อืมแต่
เพราะเขาก็ทิ้งเลยเพราะเขาบอกว่าไม่อยากเกิดปัญหาซ้ำซากรับไม่ไหวกับการเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะตัวเขาเองก็โดนด่า
อืม
โดนด่าแบบสาปแช่งค่ะ ด่าแบบสาปแช่งด่าแบบรุนแรงเลยอะบอกว่า มึงเป็นพวกคนพักกูไม่อนุญาตให้เอาคนอื่นมากูไม่คิดว่ามึงจะเอาคนอื่นมาเยอะขนาดนี้เยอะตรงไหนคะสองคนช่างแต่งหน้ากับช่างทำผม ด่าลูกค้าค่ะลูกค้าที่จ่ายเงินให้เช่ารายวัน ไปด่าเขา น้องเขาก็เลยแบบทิ้งไปเลยค่ะว่าอีกวันหนึ่งขอไปพักที่นี่แล้วเพราะหนูโดนด่าหนูโดนแช่ง โดนด่าโดนแช่งพร้อมกับโยเลยค่ะ
อืม
คือแบบถ้าวันนั้นมีถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคะแต่ว่า มันผ่านมา 2-3 ปีมันผ่านมา 2-3 ปีแล้วแล้วแบบมือถือเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วคลิปมันก็หายไปประมาณ3คลิปมาด่ากันเละเทะเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะแบบรับตัวเองยังรู้สึกว่าพอมาดูคลิปยังรับไม่ได้อะแต่ด้วยความที่อารมณ์เราตอนนั้น มันโดนกระทำแบบ โดนด่าโดนทั้งนั้นเราไม่ผิดเราโดนด่าโดนออกกลางคนขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่โอเคนึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
น้องเขาก็ไม่โอเคค่ะน้องคนที่เป็นลูกค้าเขาก็ ไม่โอเคเลยกับเหตุการณ์นี้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเวลามันจวนเจียนแล้วเขาต้องไปรายงานตัวที่มหาลัยแล้วเขาก็เลยรีบ
อื ม
เอาของออกมาค่ะแล้วแต่งเสื้อแต่งผ้าแล้วออกเลยออกวันนั้นเลยออกมาพร้อมโยเลยค่ะ
อืม
คนของออกมาพร้อมกันเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเพราะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่เขาบอกว่ามันแปลกๆตั้งแต่มาเริ่มจ่ายตังค์แล้วเขาว่าจ่ายทั้งหมดเลยตอนแรกว่าจะให้จ่ายมัดจำแบบรู้สึกว่า 4-5 พันด้วยนะคะแต่ว่าน้องก็บอกว่าขอจ่ายมัดจำเท่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเสียค่าห้องวันที่2ไปโดยที่ว่าตัวเองไม่ได้พักเพราะ อีป้ามหาภัยเจ้าของหอก็มาทำกิริยาแบบนี้ก็เลยแบบไม่โอเคค่ะ
คุณโยเคยไปแต่งหน้า เราเคยเจอในลักษณะอะไรแบบนี้บ้างไหมคะประเภทที่ว่าไปแต่งหน้าตามพวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าของหอมายุ่งวุ่นวาย